สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ไม่รู้ว่าจะไปไหนนะคะ ก็แบบไปเรื่อยๆดีกว่าเนาะชีวิตคนว่างอะไรเงี้ย ก็ซื้อเป็นออมชาเย็นร้านประจำนะคะ อร่อยที่สุดในมุกดาหารแล้วแหละเราว่ายี่สิบห้าบาทนะคะ ก็ซื้อแบบแก้วนะคะ ซื้อสองอันนะ แล้วก็ซื้อแบบแบบถุงด้วยนะคะ ซื้อแบบใส่ถุงด้วยก็คือว่าวันนี้ยังไม่ได้กินอะไรนะคะ ก็คือจะกินแทนข้าวเลยนะคะ เป็นการไดเอทนะคะ โอเค แล้วก็มาดูกันนะคะว่าเราจะไปที่ไหน ตอนนี้ก็อยู่ในป่าไม่รู้ที่ไหนนะคะ โอเค ไป ฮัลโหล ตอนนี้เราก็อยู่อ่างขี้เหล็กนะคะอำเภอนิคมคำสร้อยนะคะ เรากำลังเดินขึ้นไปดูวิวนะคะ วิวอ่างว่าจะสวยแค่ไหนนะคะ อันนี้ก็เป็นทางขึ้นนะคะ ชันมากเลยอ่ะ เดี๋ยวขึ้นไปดูกันนะคะ ร้อน ร้อนมาก ไม่มีคนเลยนะคะ มันจะเป็นเหมือนอ่างเก็บน้ำนะคะทุกคน สวยมาก ก็จะเป็นแบบถนนยาวๆแบบนี้นะคะ แบบมาวิ่งเล่นคงจะดีเนาะ นี่ก็เป็น เป็นทางนะคะ เฮ้ยเราไปตรงนี้ดีกว่า เหมือนแบบ เป็นมันจะเป็นทางยื่นออกไปอ่ะ ตรงนี้อะค่ะ เนี่ย คืออะไรอ่ะ เดินไปดูนะคะ โอ้ยร้าน เราก็จอดรถข้างล่างนะคะ มันจะเป็นทางแบบชันๆน่ะ ดูดิ เป็นชันลงไปนะคะ อุ๊ย ตรงนี้คืออะไรอ่ะ น่ากลัว ไปได้ปะวะ มันจะเป็นแบบนี้นะคะ เขาให้เข้าไหมอ่ะ อุ๊ย น่ากลัวจังเลยอ่ะ โอ้เป็นน้ำเหรอ โอ้โห น่ากลัวมากทุกคน อุ๊ย น่ากลัว มันจะเป็นแบบ อะไรไม่รู้อ่ะ น่ากลัว เนี่ย บ๊ายบาย บ๊ายบายทุกคน ทุกคนมันจะเป็นแบบ น่ากลัวเป็นลึกๆอ่ะ ดู เห็นไหมอ่ะ เราก็เป็นบ้ามานะ ถ้าโทรศัพท์ตกนี่คือซวยนะคะ โอเค อันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศนะคะ ห้วยขี้เหล็กนะคะ สวยสงบมากเลย แบบมานั่งเล่นนั่งชิลกันนะคะ สวยสงบ อลังการงานสร้าง ตัวนั้นน่าจะเป็นร้านอาหารหรือเปล่านะ ไม่แน่ใจ น่าจะใช่แหละแก โอเค อันนี้เป็นทางลงนะคะ อุ้ยน้ำใสมากตรงเนี้ย สงสัยมันเป็นน้ำออกมาจากท่อตรงเมื่อกี้นะคะ เดี๋ยวไปดูกันเนาะ ใสเวอร์ มีปลาด้วยมั้งเนี่ย ดูดิ อุ้ยน้ำใสมาก ลงไปได้ปะ ไอ้เหี้ย โหอ๋อ มันน้ำจาก ท่อตรงนั้นที่ลึกๆเมื่อกี้นะคะ อุ้ยน้ำใสมาก น่าเล่นเวอร์นะคะ สงสัยมันไหลไปแหล่งชุมชนนะคะ ให้คนได้ใช้น้ำอะไรเงี้ย อยากเอาตีนจุ่มนะคะ แต่ใส่เกิบผ้าใบมันจะเปียกนะ โอเค โอเค โอ้ยฉันตกน้ำนะคะเมื่อกี้ เปียกเลยค่ะ เดินมาตรงนี้นะคะ มันเป็นทางชันนะ เปียกหนึ่งขาค่ะ ก็ช่างไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอเค เอ่อตอนนี้นะคะ ก็อยู่วัดวัดพรหมวิหารนะคะ อำเภอเลิงนกทานะคะ อยู่ใกล้ๆกับนิคมคำสร้อยนะคะ สวยมากทุกคนคือยิ่งใหญ่มากเลยนะคะ ดูดูใหญ่มากอลังการงานสร้าง เดี๋ยวดูรอบๆวัดนะคะ ก็จะมีตรงนี้ด้วยนะคะ เป็นเจดีย์ใหญ่มาก สวยมากเลยค่ะ เหมือนอยู่เชียงใหม่เลยค่ะ แบบมาถ่ายรูปคือสวยปังมากนะคะ อลังการมากทุกคนเป็นลานหญ้าแล้วก็มีแบบ อุ้ยมาถ่ายรูปนี่คือสวยนะ วัดพรหมวิหารนะคะ เดี๋ยวมาดูตรงนี้คือสวยนะคะ <laughs> อุ้ยมีคนด้วยอายจังเลย โอเค <laughs> ไปแล้วค่ะ ฮัลโหลทุกคนแล้วก็มาซื้อเอ่อปลาร้าบองนะคะ ที่เราเคยกินนะคะ เราก็แบบลงทุนมาซื้อไกลมากนะคะ ทุกคน อันนี้จะเป็นแบบสุกนะคะ ยังไม่เคยลองนะคะ อีกอันนึงก็เป็นแบบดิบแบบดิบนี่คือเคยกินไปแล้วกระปุกหนึ่งนะคะ ก็เลยมาซื้อเพิ่ม คืออร่อยมากแซ่บเวอร์นะคะ ถึงเครื่องแบบ มีสมุนไพรนะ คืออร่อยมากอะทุกคนห้าสิบบาทนะคะ ใครสนใจก็สั่งได้นะคะ วันนี้ก็ขอจบคลิปนี้นะคะ ด้วยปลาแดกบองนะคะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ จุ๊บๆ รักๆ